ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อับเดทราคาผักวันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2566 กวางตุ้งใบ เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท กวางตุ้งดอก เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท แขนงกะหล่ำปลี เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท คะน้ายอด เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว เมื่อวาน 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวาน 70 บาทต่อมัด วันนี้ 80 บาทต่อมัด ราคาปรับขึ้น 10 บาท ผักบุ้งไทยมัด 10 กรัม เมื่อวาน 50 บาทต่อมัด วันนี้ 50 บาทต่อมัด ผักขึ้นฉ่าย เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ต้นหอม เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ต้นหอมญี่ปุ่น เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 50 บาท ผักชีไทย เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท รากผักชี เมื่อวาน 250 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 250 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพรา เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่าย เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม เมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน เมื่อวาน 380 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 380 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน 240 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 240 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว เมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท พริกยำเขียว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียวเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนเมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูเมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 50 บาท ลูกน้ำเต้าเมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมเมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมเมื่อวาน 25 บาทต่อกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกรัม ดอกแคเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือกเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนเมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียวเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวเมื่อวาน 36 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียว เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ เมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท มะเขือเหลือง เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง เมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท แตงกวาอ่อน เมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท แตงร้าน เมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็ก เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลาง เมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัด 10 กรัม เมื่อวาน 100 บาทต่อมัด วันนี้ 100 บาทต่อมัด ผักปลัง เมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ผักสลิด เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก เมื่อวาน 35 บาทต่อกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกรัม สายบัวลอก เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม แครอทเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กเมื่อวาน 550 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 600 บาทต่อ 600 ลูก ราคาปรับขึ้น 50 บาท มะนาวเบอร์กลางเมื่อวาน 1,350 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้ 1,500 บาทต่อ 500 ลูก ราคาปรับขึ้น 150 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 2,500 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้ 2,600 บาทต่อ 400 ลูก ราคาปรับขึ้น 100 บาท เห็ดกระด้างเมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาวเมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวาน 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดเมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูเมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท เห็ดหูหนูขาวแห้งเมื่อวาน 320 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 320 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งเมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวาน 200 บาทต่อกิโล 5 กิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลางเมื่อวาน 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 300 บาทต่อกิโล 5 กิโลกรัม วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ